ย เบิ่งหญ้าพี่น้องเอ้ย
สับหญ้าแน่
ฮกแน่
หญ้าคมนี่คือบ่สับเหง้ามันเลยน่ะ
เดี๋ยว ไปตั้งท่าก่อนแม่ ไปตั้งท่าสับบ่ได้
เออ
เฮ้ย สับนี่หลาย ค่อยตัดบ่เห็นหู เอาหญ้าออกให้ข่าก่อน เฮ้ย ฮกคักฮกแน่ เขาสิมาตัดหญ้า เขาสิตัดข่า ข่าก็เหลือกอเดียว ปลูกจักกอเฒ่า ปลูกสองสามกอติ
จักแล้ว
มีกอเดียว เจ้าตัวคนปลูกอะ
ไม่ เขามันพอเกี่ยวแล้ว
โอ้ย แต่พอเกี่ยวมันทันได้เหลืองดีเด้ ทันได้แก่หยังเห็นบ่นี่ จั่งใด๋เขาว่าเขาพอเกี่ยว เฮ็ดนามาจักปีแล้ว
พอไร่บ่นี่ บ่พอไร่ดอกเนาะ
พอไร่เด้อ
เกี่ยวแต่คนก็ได้ บ่ต้องเอารถต้องเกี่ยว
งัดมาเกี่ยวดอก
โอ้ ถ้าเอารถนำเขาพร้อมเขาเกี่ยวเนี่ย
เออ ผู้ใดว่ามันสิมาเกี่ยวเด้อ มีแต่เจ้าล่ะสิมาเกี่ยวกับข่อย เขาบ่ว่าคิดว่าสิเกี่ยวเด้เขาไง เขาคิดว่าจั่งใด เขาคิดว่าเขาสิเอารถพร้อมเขาอีบุญตานี่ พร้อมอีบุญตาก็ได้อยู่ เสียหญ้าออกให้ข่า ข่าก็มีกอเดียว ข่าพันธุ์ก็ดิ เขาปลูกขาย โอ้ โอ้ย หญ้า ไปเหรอหึ ปักคนพร้อมเด้นี่ หญ้านี่ ปักคนพร้อม มันเป็นหญ้าปักคน ปลูกข่าก็แข็งโพด ปลูกไว้บ้านยังดีกว่าเนาะ ลืมว่าเอาไว้บ้าน
ฝนตกตกกับดินแข็ง
ฮะ
มันเป็นดินด่าง มันเป็นดินดอย
แม่นบ่ มันบ่เป็นดินดอย มันเลยบ่ดีติเถาะ
ดินดอยมันบ่ค่อยแห้ง บ่ค่อยแน่นเด้
หัวสิปลูกไว้บ้านเนาะ หัวนั่นก็สิดีไปเนาะ นี่กอเดียวนี่ล่ะ นี่ก็บ่แม่น มันยังจะปลูกสองต้นอยู่ ปลูกสองกออยู่ ไปเอาออกจากอ้อยก็ไป ไป ไป
นี่หักไป
เขาจะมาตัดให้อยู่ เอาออก เขาสิบ่เห็นหู เฮ้ย ตัดข่าถิ่มกับอ้อย โอ้ย
นั่น
ตายแล้ววะ
ขาดบ่ หักบ่
บ่ขาด
เอ้ย แม่นบ่
ยังก็ยังล่ะ
กวดดินใส่
เออ บ่ขาด อ้อยดำนี่นี่ ปลูกอ้อยดำไว้เป็นยาจ้ะดิ